ทุกคนดูมีคนทำบิงซูให้กิน
อันนี้ตัวนี้เครื่อง
โอ้
เอาเครื่องใส่ในถ้วย
ไม่คือวิธีกินนะไม่ได้กินในนี้นะ คือเอาเครื่องแมงโปใส่อันนี้
ใช่
โอ้โห อันนี้คืออยู่คอนโด The Line พหลโยธิน
30 วินาทีก็เสร็จแล้วบิงซูจากเอมิลี่
ใส่โค้ชเอมิรี
ใส่เครื่องลงไปเลย
แล้วก็มีนมจากเต้านางฟ้าเพราะแม่งนมจะหล่นอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย
เอ๊ะนมเอ๊ะเฮบูบอยอยู่ไหน
เดี๋ยว นะคะ ตอนนี้เราก็มีสาวๆทำให้กินนะครับ ดูเหมือนทำยากมากทุกท่าน นี่มึง
ไวจังวะ
แล้วก็บอกว่ากูอ้วนสูแล้วดูแต่ละอย่างที่ต้อนรับขับสู้
ช็อกโกแลต
โอ้ยดูทุกอย่างดูแล้วก็บ่นว่ากูอ้วน
เพิ่มพลังตูด
บ่นว่ากูอ้วนแล้วดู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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอีก
โอ้ข้นอยู่ไหนนมข้นนมข้น
เย็น
กูจะอ้วนอยู่แล้วตั้งแต่ชาสามเหยือก กับข้าวนะคะ ก็ข้าวต้มกุ้ยตอนเช้า ทำไมไม่ซื้อที่เปิดกระป๋องมาดีๆ เดี๋ยวเมียมันจะแทงหน้าน้องนะ
มันไม่มี
ที่เปิดอ่ะ
อ๋อเจ้า โอ้โห สาวๆนะครับ เออ ความภูมิใจของอีฟคือมันอยากทำบิงซูให้กินตั้งแต่เช้าแล้วแต่กูบอกว่ากินข้าวเช้าก่อน อย่าเพิ่ง
ไม่เป่า
อะไรอีฟ
แมนนวล
มึงใช้
มันไม่ใช่เกมมาริโอนะ
มึงใช้สูตรอะไร
อยู่ไปเอาข้าวใส่ข้างในมันไม่ออก
มึงใช้สูตรไหน
ละลายน้ำดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดโค้ชเอมรีเขาอยากโชว์บิงซูให้ฉันกิน
ไม่ออกเขาต้องขอฝั่งนี้
แล้วฝั่งนี้คือฝั่งที่เป่า
เป่าในฝั่งที่มึงจะต้องเอานมให้กูกิน
มันต้องเป็นแบบบีบ
คือนมอันเนี้ยเต็มไปด้วยคราบน้ำลายของมันนะคะนางฟ้าอะ
ก็ยังไม่ได้ว่าง
แจ็ค แจ็คดอกข้าวหลังใส่หลาย ๆ สีโลดปะตอนนี้ ตอนเช้าเรากินชาไปแล้วนะชาอะไรนะไอพุทราเกากี้กูกินไปสามเหยือกตามด้วยอะไรอีก
เย้
เอาจาน
いただきます
คำซิมิดาอาริกาโตเซมากุเตะ
ขอบคุณนะคะเอมิลี่ นี่คือจานของ
รองเพราะว่ามันอาจจะร่วง
จานรองด้วย
กูเลยไหนแล้วดูบนโต๊ะ
พี่หยกมาเนี่ย
อีหยังอีกคนละอันติ
เอาเยอะเอาน้อย
เอาพอดีพอดีอย่า
นี่ผมใช้ชาม
เอากินกับพี่
มึงนำมาเถอะทำอะไรพี่ก็กินได้หมดละ
มันอร่อยที่อะไรรู้ป่ะ
ดูน้อง ฮะ
ปัง
เหรอ
อร่อยที่
อย่าตัดนิ้วตัวเองนะอีฟกูไม่เอาเด้อกูไม่เอาเด้อ
เลือดนะ
กูไม่กินนะ
ช้อปปิ้งมันเยอะเกิน
แล้วก็จะใส่
คืออันนี้มึงตั้งใจทำบิงซูกินทุกวันเหรออีฟกูสงสัยนี่น้อง
ซื้อเครื่องอะเอา
หน้าร้อนหน้าร้อนดับร้อนนี่อยู่ที่บ้านแม่มีอีกเป็นโล
เหรอ โอ้ย
เครื่องเท่าไหร่
เครื่อง800
TikTok
เครื่อง800
ไม่
มาจาก TikTok
จริงๆเครื่องมัน400แหละแต่ไม่กล้าสั่งอันถูกเหมือนกันเลยนะหน้าตาเหมือนกันเลยเออ
เอาเหรอ
อัน800
ก็เลยสั่งอัน800เราไม่หรอกเรามาจะคิดว่าของแพงมันมีคุณภาพดี
คิดเอง
คิดเหมือนกูเลยที่กูซื้อรองพื้นมาจาก TikTok กูของคุณภาพดีเป็นไงล่ะมึงสามอันสีไม่เหมือนในโปรไฟล์เลย
แล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำ
โอ้โห ดูมันยากมากเลยนะคะ ในการทำมังคุดเอมิลี่ นะ ถ้าไปซื้อเขาก็อาจจะ80นะ หรือเราไปกินที่ After You เท่าไหร่วะ150 บาท
ร้อย
After you 300
300 บาท ตอนนี้เรากินที่นี่0 บาท เดี๋ยวกูถามจริงเสียงดังนี่มันไปห้องข้างไหม
เราก็ปั่นน้ำแข็ง
มันเก็บเสียง
ใช่โอ้
อ๋อโอเคถ้างั้น
ห้อง
ไม่นี่คือห้องข้างไม่อยู่
ไม่เหลือ
มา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 จะปั่นน้ำแข็งแล้วมาเร็ว
ไม่ จะได้รู้ไม่ดังอ่ะปัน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 
เพราะอะไรก็ร้องคาราโอเกะไม่ได้มันต้องมีอย่างนี้ด้วย
นี่ไงทำอะไรให้กูกินเนี่ยน่ากลัวมากสองผัวเมียเนี่ย เอาทำทำทำ
ไผ่ทอง
อู้ยกูละเหนื่อย
เดี๋ยวขอคิดหน่อย
กูละเหนื่อยกับไอ้พวกนี้ สาระไม่เน้น
ไข่น้ำแข็งนี่หาแอปไม่เจอ
น้ำแข็งใสเปิดแล้วค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ได้ feel ความ
กูยืมไปไลฟ์สดได้ไหมเนี่ย
อ๋อที่เมื่อวานกริ๊งกริ๊งอยู่
ใช่เสียงเพราะไหม
บิงซูจ้าบิงซู10 บาท10 บาทพ่อแม่พี่น้อง
มันคือไผ่ทอง
บิงซู10 บาทจ้าบิงซู10 บาทเด้อขอใส่น้ำแดงเด้อมานี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กูอยู่วัดอะไรเนี่ย โอ้ย
วัดอะไร
วัดเดอะไลน์นะคะเดอะไลน์พหลโยธิน
จากนั้นนะคะก็ใส่นม
น้ำที่เรากินก็มีคุณภาพเพราะเรา
ใช้น้ำด่างน้ำด่าง
กิน น้ำ ด่างแอมเวย์
เว
เครื่องดื่มเราก็ไม่ได้กินน้ำดื่มธรรมดาเราต้องกินชา
ชาคาโมไมล์ชา อเมริกา
อันนี้กี่บาทคะ10 บาท
แค่นี้20 บาท เรียบร้อยค่ะกินได้ค่ะ
เป็นไผ่ทองชัดๆอ่ะ
โอ๊ยรำคาญมาก
สิคะทุกคนป้าด
โอ้โห หน้าตาดี
มากิน
20 บาทนางฟ้า
คร
ไปนั่งตรงัโน้น
บ
อะไรมันไปนั่ง
ถามว่า
อะไรมันไปนั่งตรงโน้น ไปเดี๋ยวให้ยิ้มนั่งตรงโน้นล่ะ
คนจริงนะเว้ย คนถึงขั้นต้องซื้อเครื่อง
มึงแย่งกันถ่ายรูป นี่นะคะ อุปกรณ์นางก็จะเยอะกูอยากให้เห็นอันวิตามินมันเด้อ โอ้ยนี่อีฟให้กลับบ้านด้วยทุกคนอีฟเอานี้ให้กลับบ้าน
ให้แม่
มีเกากิ๊กกับพุทราจีนเอากลับบ้านนะครับ
ไม่ให้แม่ไป
ให้แม่ไปกินแม่ชอบต้มนะครับ อีฟก็เลยให้กลับบ้านน่ารักมากนะครับ
ต้องใส่ต้มจืดใดๆ
ใดๆ
โอเคเหลือ
อันนี้เดี๋ยวเวลาเธอทำเสียงดังเสียงไม่ไปห้องอื่นบ่
ไม่ไป
ไม่ไป
แน่ใจมึงถามเขาหรือยัง
โอ้ร้องคาราโอเกะไลฟ์สดกระจาย
มึงถามเขาหรือยัง
เออ
มึงถามเขาแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเรื่องของมึง
โว้โว้โว้ หนึ่งสองสาม
เย้
ใส่น้ำแข็งอีกหน่อย พี่เมย์กินหวานน้อยนะเนี่ย มาใส่อีก
พอแล้ว
วิวสวยไหมครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ The Line พหลโยธินนะครับ คอนโดของโค้ชเอมิลี่นะครับฟูฟล่าอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะครับ ใครที่อยากได้สวยผู้หญิงสวยชั้นไหนนะครับ
ชั้น3ค่ะอยู่ในมอชั้น 3 ร้านชาไข่มุกโอชายะ
ชั้น 3 อยู่ตรงข้ามกับอะไรนะร้าน ตรงข้ามกับร้านชาไข่มุกโอชยะนะครับเอมิลี่ก็ไลฟ์สดนะครับโอ้โหได้วันละ 4-5 หมื่นเลยนะบางวันก็ทะลุแสนเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะมี financial freedom แบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างวิวสวยๆนะครับที่พักของเอมิลี่นี่ครับโค้ชเอมิลี่นะครับชีวิตนี้ก็มีแค่ขาตั้งกล้องครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับในการที่ไลฟ์สดใน TikTok เดี๋ยวว่าหลังเรามาสัมภาษณ์นะโค้ชเอมิลี่กันแต่วันนี้ให้ดูวิวสวยๆก่อนว่านี่เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะครับมีกำลังใจในการไลฟ์สดเราใช่ไหมครับทุกคนมีกำลังใจในการทำ TikTok เราใช่ไหมครับทุกคนนี่แหละครับคือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์บ๊ายบายเลยค่ะ
จากติดลบค่ะจากติดลบสู่10 ล้านค่ะด้วยมือถือเครื่องเดียวค่ะ
บ๊ายบายครับจะได้มีกำลังใจนะครับในการไลฟ์สดทุกท่านโค้ชเอมิลี่พามาชมสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัดคอนเทนต์กันนะคะเวลาเรา หาสถานที่ไม่ได้นะคะเราก็จะคิดถึงที่นี่แต่ที่เนี้ย
อุ้ยจริงๆสถานที่คุณดีมากเลยนะคุณเอมิลี่
ที่นี่จะสวยมากถ้าฝนตกหลังฝนตกมันจะชุ่มชื้นแล้วก็จะแบบใบไม้ก็จะเขียวหน่อยนะคะเพราะตอนนี้มันแบบ ปลายหนาวต้นร้อน
อ๋อ จริงๆนะวันนี้นะมาที่
ใบไม้ร่วงแล้ว
คอนโดของโค้ชเอมิลี่นะครับอยากให้ทุกคนเสพความ abundance นะครับคือความมั่งคั่งเหลือเฟือความรวยนะครับ อยากให้กำลังใจแม่ค้าออนไลน์หรือว่าคนที่สร้างตัวตนอยู่ตอนนี้ครับถ้าคุณตั้งใจทำเห็นไหมโอ้โหคุณสร้างความเหลือเฟือได้ดูสิ ชีวิตนี้นะครับก็คือ
มีใบหญ้าใบหญ้าเดี๋ยวนั่งเป็น prop
นี่นะครับพ็อปนี้คุณจะเห็นโอป้าในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ <laughs> อ๋อนี่ครับ เราก็มาเสพความมั่งคั่งเหลือเฟือนะครับ แต่ถ้าอันนี้เดินไปก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเด็กๆเล่นได้เนาะเด็กๆเล่นได้นะครับมุมนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบโอ้เด็กๆหน่อยนะครับโอ้โหมุมอัดคลิปเยอะมากเลยนะครับโอป้าจะมา CF ละตอนเย็นทุกคนจริงๆตอนนี้ก็ CF ได้แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาวิวสวยมาก นะครับและนี่ก็เป็น Abundance นะครับที่เอามาให้กับทุกคนอันนี้เป็นตึกอะไรคะคุณโค้ชขา
เป็นกองบัญชาการกองปราบปราม
<laughs> กองบัญชาการกองปราบปราม
ตำรวจนะคะ
ตำรวจก็จะเห็นดิฉันไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ <laughs> เนี่ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นั่งได้เนาะอันนี้
นั่งได้หมดเลยค่ะ
อีกอย่างเนี่ย
อันนี้เหมือนเขาเอาไว้เดินเอาไว้ยืนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาไปที่นั่ง ไม่น่ายืนได้นะน้องสาว <laughs> ถ้าเกิดว่าคนชอบเสพวิวนะครับหมายถึงวิว
หมายความว่าเด็กให้เด็ก
PM 2.5 ก็มาที่ดาดฟ้าได้ <laughs> นะครับแซวเล่น
แต่ตอนกลางคืนอากาศมันเย็นดีนะ
นั่นละหมายถึงว่าตอนกลางวันใครอยากเสพ PM 2.5 ก็ขึ้นมาได้แซวเล่นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเหลือเฟือที่เอามาฝากทุกคนครับผมตอนนี้นะครับ Abundance นะ สวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้โหพอดีเห็นก็เลยแบบหยุดถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ ว่ามันแบบสวยจริงๆนะครับว่ามันสวยจริงๆนะโดยเฉพาะมุมนี้ครับเห็นไหม สวยเลยสวยเลยสวยเลย เนี่ยครับแล้วก็มุมนี้เห็นนะ สวยมากเลยครับ